ใครๆ ก็อยากจะประสบความสำเร็จกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะด้านการศึกษา การทำงาน หรือแม้กระทั่งการทำธุรกิจของตัวเอง มันก็มีหลายสาเหตุที่ทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จได้โดยง่าย ในแบบที่คุณไม่รู้ตัวก็มี หรือไม่ก็รู้อยู่แล้วแต่เลือกที่จะเพิกเฉยต่อมัน ไม่คิดที่จะแก้ไข โดยสาเหตุหลักๆที่มักพบเจอและไม่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ดั่งที่ใจหวังก็มีดังนี้
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรา Marketing In Secret ผู้ให้บริการด้านการตลาดออนไลน์ มีทั้งบริการดูแลเพจ Facebook ยิงโฆษณา Facebook บริการสร้างเว็บไซต์รวมถึงเครื่องมือทางการตลาดออนไลน์หลากหลายชนิด สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท marketing in secret ดอท คอม หรือที่ ไลน์ แอท แอท marketing in secret
ข้อที่หนึ่ง ทำสิ่งที่ไม่สำคัญก่อนเสมอ คนเรามักจะเสียเวลากับสิ่งที่ไม่สำคัญ และไม่ได้สร้างผลกระทบในด้านดีให้กับตัวเองเป็นส่วนใหญ่ ทำให้พลาดโอกาสในการทำสิ่งสำคัญและสร้างผลดีอยู่เสมอ สิ่งที่ง่ายที่สุดให้ลองจัดลำดับความสำคัญดูว่า อันไหนน่าจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้ก่อน และอะไรที่เราสามารถตัดออกได้ มันจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมจากการทำสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้น และสามารถใช้เวลาจัดการสิ่งต่างๆได้ดี เพื่อให้เราประสบความสำเร็จได้อีกด้วย ข้อที่สอง ผัดวันประกันพรุ่ง การประวิงเวลาสำหรับบางเรื่องมันก็เป็นเรื่องดี แต่บางคนอาจจะติดเป็นนิสัย จนประวิงเวลาไปซะหมด และทำให้พลาดสิ่งที่สำคัญไปหลายอย่าง และมันจะกลายเป็นนิสัยติดตัว ทำให้แก้ยากเป็นอย่างมาก เพราะเราอาจจะหาเหตุผลสารพัดมาเพื่อแย้งในสิ่งที่เราไม่ชอบทำ หรือไม่อยากทำมันตอนนี้ การใช้คำว่าเดี๋ยวทำ รอเดี๋ยวก่อน ก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะ แต่ใช้ในทางที่เหมาะสมก็ช่วยสร้างประโยชน์ให้เราได้เหมือนกัน ข้อที่สาม ทำผิดพลาดซ้ำบ่อยในเรื่องเดิมๆ เมื่อเวลาเราทำอะไรซ้ำๆ และรู้ว่ามันไม่ได้ผลหรือเกิดข้อผิดพลาดขึ้น ก็มักจะไม่ทำให้มันเกิดขึ้นอีก แต่ยังมีบางคนที่ยังคงทำวนลูปแบบเดิมๆ ถึงแม้จะมีตัวอย่างให้เห็นว่าคนที่ทำแบบเดียวกัน ก็มักจะลงเอยด้วยความผิดพลาด หรือไม่ได้ตามเป้าหมาย ดังนั้นแล้วสิ่งที่เราควรจะทำเลยคือ การหาแนวทางใหม่ๆ เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายที่เราต้องการ ยกตัวอย่างเช่น ยิงโฆษณา Facebook แบบข้อความแล้วไม่ work ก็อาจจะต้องลองใช้วัตถุประสงค์อื่นๆ มาช่วยในการทำโฆษณาเพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายของเราเป็นต้น ข้อที่สี่ กลัวที่จะเริ่มเพราะเห็นคนทำแล้วล้มเหลว สาเหตุนี้พบเจอได้แทบจะมากที่สุด ก็คือการกลัวความล้มเหลว แน่นอนว่าทุกคนที่ทำสิ่งต่างๆ น้อยมากที่จะประสบความสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกเลย ส่วนที่เหลือก็ลงท้ายด้วยความล้มเหลว และคนส่วนใหญ่พอเจอเรื่องแบบนี้เข้าก็ไม่อยากที่จะเริ่มทำ เริ่มถอดใจ เพราะเห็นคนล้มเหลวมาเป็นตัวอย่างมากมาย สิ่งที่แอดจะแนะนำได้ก็คือ ลองเข้าไปเรียนรู้จากคนที่ล้มเหลว ดูว่าสาเหตุของมันมาจากอะไร แล้วเราสามารถเอาจุดที่เขาล้มเหลว มาปรับปรุงทำให้ดียิ่งขึ้นได้หรือไม่ การทำแบบนี้ก็จะช่วยให้เราทำได้ดีกว่า จนอาจจะประสบความสำเร็จไปเลยก็ได้ และข้อที่ห้า ความขี้เกียจคือตัวฉุดรั้งชั้นยอด เราทุกคนย่อมมีความขี้เกียจกันอยู่แล้วและอะไรที่เราไม่อยากทำ ก็จะยิ่งทำให้เราขี้เกียจเข้าไปใหญ่ สมมุติว่าเราอยากมีความรู้สายงาน marketing เพิ่มเติม เพื่อใช้ต่อยอดในด้านต่างๆ แต่ติดตรงที่ว่าเนื้อหามันเยอะเกินไป และเราก็ขี้เกียจอย่างมากในการที่จะลองศึกษา ตรงนี้แหละเจ้าความขี้เกียจก็จะเป็นตัวฉุดรั้ง ทำให้เราไม่ได้ไปหาความรู้ตรงนี้ต่อยอดสักที ดังนั้นสำหรับคนที่ขี้เกียจอาจจะลองแบ่งเวลาเล่นๆดูก็ได้ เช่น อ่านบทความการตลาดสักวันละห้านาที ถึงแม้มันจะเล็กน้อย แต่ก็ช่วยได้เหมือนกัน บางคนอาจจะบอกว่า งั้นเราก็ไม่ควรขี้เกียจ ควรทำมันตลอดเลยหรือเปล่า เปล่าเลย เราก็ไม่ควรที่จะ productive ตัวเองมากเกินไปด้วย เพราะมันจะทำให้เราเกิดอาการหมดไฟในการทำสิ่งต่างๆได้เหมือนกัน ฉะนั้นลองปรับให้ balance กับตัวเราเองดู ข้อที่หก เอาคนอื่นมาเป็นบรรทัดฐาน บางคนอาจจะเอาคนอื่นที่ประสบความสำเร็จมากๆ มาเป็นบรรทัดฐานให้กับตัวเอง ทำให้เกิดความท้อและไม่อยากที่จะทำสิ่งนั้นๆ เพราะมันดูยากจนเกินไป เช่น อยากขายของให้ได้หนึ่งร้อยล้านแบบคุณพิมรี่พาย เราถึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จ แต่จริงๆแล้วเราไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้ ลองเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ แล้วค่อยขยับไปเรื่อยๆดีกว่า ไม่จำเป็นต้องเอาคนอื่นมาเป็นบรรทัดฐานของเรา แต่ให้ใช้วิธีการเรียนรู้จากคนคนนั้น และนำมาปรับใช้จะดีที่สุด พูดกันง่ายๆก็คือ ไม่ต้องแข่งกับใคร แข่งกับตัวเราเองก็พอ ต่อมาข้อที่เจ็ด ไม่กล้าลองเสี่ยง อย่างล้วนมีปัจจัยในเรื่องของความเสี่ยงเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้ว โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงาน เพราะเราต้องพบเจอกับปัญหาใหม่ๆ หรือหาทางออกให้กับสิ่งนั้นๆอยู่เสมอ ยิ่งนานวันเข้า เทคนิคที่เรามองว่าได้ผลดีเสมอ มันอาจจะไม่ได้ดีไปตลอดเวลา มันต้องมีช่วงที่แย่ที่สุดเกิดขึ้นอย่างแน่นอน อย่างน้อยๆ สิ่งที่เราต้องทำเลยก็คือ การหาแนวทางใหม่ๆ เพื่อทำให้ผลลัพธ์มันดีขึ้น ไม่ใช่ทำแต่สิ่งเดิมๆ มันจะไม่พาให้คุณประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ข้อที่แปด ไม่เห็นความสำคัญของเวลา ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดๆก็ตาม ก็มักจะมีตัวแปรที่เรียกว่าเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เสมอ ในเรื่องของความสำเร็จก็เหมือนกัน จะช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับตัวเราว่าจะจัดการเวลาได้ดีมากน้อยแค่ไหน แต่บางคนอาจจะใช้เวลาไปกับการผ่อนคลายหรือเล่นสมาร์ทโฟนมากเกินไป จนมาคิดย้อนหลังเสียดายเวลาก็ไม่ทันซะแล้ว ดังนั้นลองจัดตารางเวลาที่เหมาะสม ระหว่างการใช้เวลาไปกับการทำกิจกรรมต่างๆ และการพักผ่อนผ่อนคลายดู มันช่วยได้มากเลย ข้อที่เก้า ไม่ยอมลงมือทำ อันนี้ส่วนใหญ่มักจะพบเจอกับตอนเรียนและตอนทำงานเป็นส่วนใหญ่ ถ้าให้อธิบายให้เห็นภาพเลยก็คือ พูดนำเสนอไอเดียอย่างเดียว แต่ไม่ลงมือทำอะไรสักอย่าง ต้องรอให้คนใดคนหนึ่งมาทำ โดยที่ผู้ออกความคิดไม่ทำ แบบนี้ก็ไม่มีทางที่คุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน ฉะนั้นถ้าอยากประสบความสำเร็จ คุณควรจะลงมือทำมันอย่างยิ่ง และสุดท้ายข้อที่สิบ พึ่งแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนส่วนใหญ่คงหนีไม่พ้นสายมูเตลูอย่างแน่นอน และไม่ใช่เรื่องผิดอะไรที่เราจะพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างเป็นบางครั้งบางคราว ตามความเหมาะสม แต่บางคนนี่พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียว แต่ไม่ทำ แบบนี้ต่อให้บนบานศาลกล่าวมากมายแค่ไหน ก็ไม่มีใครช่วยได้อย่างแน่นอน อาจจะลองทำสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ดู อย่างน้อยๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่เราควรเคารพก็ช่วยเป็นที่พึ่งพาทางใจ และทำให้เรามีแรงสู้ในการทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จ สำหรับใน สิบ ข้อนี้ ในมุมมองความคิดเห็นที่มองว่าอันตรายมากที่สุด สำหรับตัวแอดเองก็คือเรื่องของการไม่ลงมือทำ และความขี้เกียจ เพราะแอดมองว่าถ้ามีสองข้อนี้มันยากมากๆที่จะทำเรื่องต่างๆให้สำเร็จได้ และมันยังกระทบต่อลูกโซ่ จนในที่สุดเราก็จะยอมแพ้มันและเลิกทำมัน เบื้องต้นคงไม่มีใครเลิกนิสัยหรือพฤติกรรมใน สิบ ข้อนี้ได้อย่างทันที แต่ลองใช้เทคนิคค่อยๆเป็นค่อยๆไปดู เชื่อว่าถ้ามีความสม่ำเสมอในการทำ ผลลัพธ์ที่คุณจะได้มันย่อมดีต่อใจคุณอย่างแน่นอน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ